ด่วนเหรียญแบบนี้มีราคาสูงถึงหลักพัน อย่าเผลอใช้ แต่จะดูยังไงล่ะ ก็ต้องมาติดตามในคลิปนี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกเหรียญหายากเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ1บาทเนี่ยแหละนะครับ ที่มีราคาสูงถึงหลักพัน แต่ต้องดูยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ เหรียญบาทนี้นะครับ เป็นเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วนะครับ ปีพ.ศ. 2535 นะครับ ก็ พื้นๆก็จะดูเหมือนเหรียญบาทปี 35 ทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นนักสะสมเหรียญเนี่ยน่าจะสังเกตได้จากเมื่อตะกี้นี้แล้วนะครับ ตอนที่ผมพลิกเหรียญให้ดู โอเค เดี๋ยวผมพลิกให้ดูใหม่อีกรอบ ก็ได้นะครับ เพื่อนๆสังเกตอะไรเห็นอะไรไหมครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระเศียรตรงครับ เป็นเหรียญ1บาทพระเศียรตรงนะครับ ถ้าใครมีเหรียญ1บาทพระเศียรตรงแบบนี้สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาสูงถึงหลักพันเลยนะครับ ทางร้านเมตตามหามงคลยินดีรับซื้อนะครับ ส่งรูปมาขายได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะครับ เมตตามหามงคลเพียงที่เดียวเท่านั้นนะครับ วิธีถ่ายรูปนะครับ เอาง่ายที่สุดนะครับ ให้ถ่ายกับกระจกส่งมาแบบนี้นะครับ ให้ถ่ายกับกระจกแล้วส่งมาแบบนี้นะครับ นี่ให้ถ่ายกับกระจกแล้วส่งมาแบบนี้เท่านั้นนะครับ ให้เห็นทั้งสองด้านเลยนะครับ ว่าเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญบาท แบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะ ดูด้านขวามือผมนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับ หรือถ้าพลิกจากด้านหน้าไปด้านหลัง ด้านหัวกับด้านก้อยไม่ตรงกันนะครับ ด้านพระเศียรกับด้านก้อยไม่ตรงกัน หรือถ้าถ่ายกับกระจกเป็นภาพแบบนี้ออกมานะครับ ก็คือเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้ แบบนี้ราคาก็คือเท่าหน้าเหรียญนะครับ1บาทนะครับ เหรียญแบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ยังไม่มีราคาซื้อขาย มีราคาก็เพียงเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นนะครับ เหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วเนี่ย ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรตรงเนี่ย ก็มีราคาซื้อขายนะครับ สภาพสวยๆอยู่ที่ประมาณหลักพัน แต่ถ้าผ่านการใช้งานก็ต้องดูตามสภาพนะครับ แต่มันก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ส่งเหรียญกาญจนามาแล้วก็จะถามว่าทำไมพี่ไม่ตอบทำไมพี่ไม่ซื้อนะครับ ถ้าเป็นเหรียญกาญจนาแบบนี้นะครับ ดูนะ เหรียญกาญจนาแบบนี้ ถ้าเป็นพระเศียรตรงคือหาง่ายมากนะครับทุกวันนี้ผมยังสามารถหาเจอตามร้านอาหารร้านกาแฟได้อยู่เลยนะครับเหรียญกาญจนาปัจจุบันคือหายากกว่าเมื่อก่อนแต่ถือว่ายังเป็นเหรียญที่ไม่ได้หายากเกินไปยังหาง่ายนะครับสำหรับนักสะสมนะครับเหรียญกาญจนาแบบนี้ถ้าเป็นพระเศียรตรงไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรกลับเนี่ยถึงจะรับซื้อนะครับเหรียญกาญจนาผมจะรับซื้อเศียรกลับแต่เศียรตรงผมไม่ได้ซื้อนะครับก็ขอถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดอยากได้คำตอบก็ต้องมาติดตามในช่องเมตตามหามงคลนะครับช่องเราจะให้ความรู้เกี่ยวกับวงการเหรียญนะครับ แต่เหรียญบาทปี35อย่างเงี้ยเหรียญบาทพระเศียรตรงแบบเนี้ยถ้าหลังเป็นวัดพระแก้วแบบนี้นะครับจะปี 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 ได้หมดนะครับขอแค่เป็นเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วก็พอนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญกาญจนาแบบเนี้ยเหรียญกาญจนาแบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงเพราะว่าเหรียญที่ระลึกเป็นเหรียญพระเศียรตรงอยู่แล้วนะครับก็ โอเคเนื่องจากว่ากาญจนาเนี่ยคนถามเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับผมก็ตอบไปแล้วอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญครุฑอย่างเงี้ยเหรียญบาทครุฑปี17อย่างเงี้ยถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญบาทครุฑปี17ผมรับซื้อแต่เหรียญพระเศียรตรงนะครับพระเศียรกลับผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าเหรียญบาทครุฑปี17ผมมีเต็มไปหมดเลยนะครับมีเป็นน่าจะถึงหลักพันหรอมั้งเพราะว่าก็แบ่งมาจากอาจารย์หลายๆท่านนะครับก็น่าจะถึงแล้วมั้ง นะครับเพราะว่าเหรียญบาทครุฑปี17เนี่ยถ้าเป็น พระเศียรตรงเนี่ยจะค่อนข้างที่จะหายากครับแต่ ถ้าเป็นพระเศียรกลับหาง่ายมากผมมีเยอะนะครับมีแบ่งปันด้วยนะครับอีกเหรียญหนึ่งครับที่คนชอบส่งมากันเต็มไปหมดเลยก็คือเหรียญบาทตาแผ่นดินนะครับเหรียญนี้นะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ ทางร้านยินดีรับซื้อนะครับเหรียญบาทตาแผ่นดินเนี่ยถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ อย่างนี้ทางร้านรับซื้อนะครับพระเศียรตรงแต่ถ้าพระเศียรกลับอย่างนี้นะครับขออนุญาต เห็นไหมครับด้านพระเศียรตั้งขึ้นแต่ด้านหลัง คนละหันไปคนละทางเลยเห็นไหมครับด้านพระเศียรตั้งขึ้นด้านก้อยหันลงแบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเหรียญที่ยังหาได้ไม่ยากเกินไปนักนะครับเหรียญบาทตาแผ่นดินผมรับซื้อพระเศียรตรง เหรียญบาทหลังวัดพระแก้วผมรับซื้อพระเศียรตรง เหรียญกาญจนาผมรับซื้อพระเศียรกลับนะครับคือหลายคนก็ถามประมาณว่าถ้าเศียรเอียงหรือเฉียงเฉียงรับไหมเอียงเอียงเฉียงเฉียงผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าราคาปัจจุบันมันยังไม่สูงนะครับคือนักสะสมเนี่ยพบเจอกันแทบทุกวันเลยนะครับยังไม่ได้รับซื้อเพราะว่ายังราคาไม่สูงสักเท่าใดนักนะครับ ส่วนเหรียญแบบนี้ อย่างเหรียญบาทปี35อย่างเงี้ยถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับนี่ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าพระเศียรกลับคือบล็อกปกติครับไม่ใช่บล็อกหายากอะไรนะครับที่หายากต้องเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับนี่ แบบนี้ นะครับ นี่สองเหรียญนี้ผมรับซื้อพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับก็บอกให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับเหรียญกระสาบหมุนเวียนก็คือเหรียญกระสาบใช้อะครับเหรียญกระสาบหมุนเวียนเนี่ย พระเศียรตรง คือหายากมีราคารับซื้อแต่พระเศียรกลับคือธรรมดาหาง่ายไม่ได้รับซื้อครับคือเหรียญแต่เหรียญกระสาบที่ระลึกอย่างเหรียญกาญจนาเนี่ยจะมีน้องๆหลายคนชอบถามว่าเอ้าพี่เหรียญกาญจนาก็เห็นมีหมุนเวียนใช้ในระบบตามปกติจริงๆเหรียญกาญจนาจัดว่าเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับใน วาระ ฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ50ปีเหรียญกาญจนาไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับจริงๆเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึก ที่มีการนำมาใช้หมุนเวียนเท่านั้นเองนะครับเหรียญนี้ถ้าเป็นพระเศียรตรงถือว่าหาค่อนข้างง่ายนะปัจจุบันยังพบเจอได้เยอะอยู่นะครับเศียรตรงยังไม่ได้รับซื้อนะครับรับซื้อแต่พระเศียรกลับเท่านั้นเองนะครับเหรียญกระสาบ หมุนเวียนเหรียญกระสาบใช้ ต้องพระเศียรตรงเหรียญกระสาบที่ระลึกต้องพระเศียรกลับนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้จากคลิปนี้กันไปบ้างนะครับก็ขอความกรุณานิดนึงคืออย่าดูคลิปจากหน้าปกเพียงอย่างเดียวนะครับลองเข้ามาศึกษา ดูบ้างนะครับจะได้มีความรู้กันนะครับวันหนึ่งนะครับเหรียญพระเศียรตรงพวกนี้มีโอกาสที่เราจะได้รับเงินทอนมาจากตามท้องตลาดอยู่นะครับมีหลายคนบอกว่าพี่ผมเอามาขายพี่ผมได้มาจากร้านกาแฟได้มาจากร้านอาหารบ้างได้มาจากแอปสั่งอาหารบ้างเหรียญแบบนี้มีอยู่จริงครับผมก็ซื้อมาจาก FC ผมนั่นแหละนะครับใคร มีเหรียญพวกนี้ส่งรูปมาขายได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคล Facebook นะครับเมตตามหามงคลที่เดียวเท่านั้นนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ